ครับ ผมช่างทศจากยิปซัมตราช้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฝ้าเสริมดวงชะตาให้ฟังกันนะครับ เจ้าของบ้านช่วงนี้ท่านไหนนะครับ เจอแต่ปัญหารุงรัง ดวงกุด รักคุด ชีวิตรันทด ช่างทศช่วยคุณได้นะครับ น้องๆพี่ๆหลายท่านนะครับ น่าจะคุ้นเคยในการเลือกสีเสื้อผ้า ที่จะมาเสริมดวงในแต่ละวันกันได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงว่าแล้วการเปลี่ยนแปลงหรือตกแต่งบ้านล่ะ จะช่วยให้เสริมดวงให้เปลี่ยนไปตามแต่ละวันแบบของสีเสื้อได้หรือไม่ จะทำได้ง่ายไหม หรือจะทำได้บ่อยแค่ไหนกัน ผมมีหนทางและคำแนะนำดีๆมาฝากครับ เลือกเปลี่ยนฝ้าลายมงคลตามวันได้ง่ายๆด้วยแผ่นทีบาร์เปเปอร์ทัชตราช้าง วันจันทร์เอาฤกษ์เอาชัยเสริมความมงคลด้วยแผ่นฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตราช้างลายหยาดเพชร สีขาวที่เชื่อว่าเสริมดวงเรื่องโชคลาภ วันอังคารเสริมดวงด้านความรัก ช่างทศแนะนำสีชมพู เลือกแผ่นฝ้าเปเปอร์ทัชตราช้างลายชวนชม สร้างเสน่ห์ให้เจ้าของบ้าน วันพุธเงินไหลมาเทมา ด้วยสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์แซมชมพู ใช้แผ่นฝ้าเปเปอร์ทัชตราช้างลายดอกแก้วให้เฮงๆ วันพฤหัสบดีและวันศุกร์เสริมดวงการงานด้วยสีฟ้า เปลี่ยนแผ่นฝ้าเปเปอร์ทัชเป็นลายฟ้าใสสอง ให้การงานราบรื่นไม่ติดขัด วันเสาร์และวันอาทิตย์ รวมคู่ทั้งการงานและความรักให้ปังให้เฮง ลองใช้แผ่นฝ้าเปเปอร์ทัชตราช้างลายหยาดฝนลายใหม่ล่าสุด ให้ฝ้าสวยใสได้คุณภาพมอก.